ไอ้เปรมเร็วธนาคารใหญ่กากินังคาเมลอน
ใช่เหรอนะ
เริ่มแล้วเหรอคะเริ่มตีกันแล้วใช่ไหม
ห่อกันอยู่
ครับเริ่มแล้วครับห่อศพแล้ว
มันหัวกันตอนนี้เนี่ยนะ
ใช่มึงติ๊กดิ
ห่อศพเขาไม่รอดไป
เห็นเขาบอกว่ากากินังนี่คือเตรียมขึ้นนั่งเก้าอี้ตัวที่
อ๋อ
กี่เคสกี่เคสอะอาจารย์สองเคสเหรอ
ห้าเลย
สองเคสพี่เจอแค่เจอเจอควายแค่สองตัวพี่
เวอร์
เวอร์
เดือดจัด
เวอร์นะ
ตอนนี้กากินัง กินังห่อศพ คาเมลอนอยู่ที่ อ่าอยู่ที่เขาเรียกว่านะ ธนาคารใหญ่
ไอ้เปรมเร็วธนาคารใหญ่กากินังคาเมลอน
ใช่เหรอนะ
เริ่มแล้วเหรอคะเริ่มตีกันแล้วใช่ไหม
ห่อกันอยู่
ครับเริ่มแล้วครับห่อศพแล้ว
มันหัวกันตอนนี้เนี่ยนะ
ใช่มึงติ๊กดิ
ห่อศพคาเมลอนไปแล้วออกไปแล้วน่าจะไปตู้นะ
ไปตู้ใช่ไหมโอเค
ตู้เลยนะ
เบล
ไปดูครับ
เลเวลเก่าใหม่ครับ
ถูก
หน้าเก่าเนาะ
เก่าเก่าเก่า
มาแล้วครับ
ต้นได้เมื่อกี้หน้า ธนาคาร
เชฟน่าจะคนเยอะนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ พุ่มไม้ทะลุ
ไปตู้ครับ
ใช่ครับบางพุ่มก็ทะลุนะบางพุ่มก็ไม่ทะลุงงชิบหาย
มันเป็นตัวเกมแหละ คุณตา เรียกใครตาวะฮะฮัลโหล เชี่ยขุมโคตรยากกูต้องเคาะแบบ เคาะเยอะมากอะปวดนิ้วเนี่ยไอ้เหี้ย
นานาลองแบบกดเบรกให้แบบสุดให้ดูหน่อยดิกดแบบค้างอ่ะ โอ้โหหนึบจัด
ได้ เด็กดีไหม
หนึบจัดเลยอ่ะรู้ฮาโชว์อ่ะ ฮาโชว์ล่าสุดก็ปรับละแฟกบอก เบรกดีกว่าเดิมเยอะเลยนะ
ขอตังค์หน่อยสวัสดีครับพี่ชายเฮ้ย แล้วมึงไม่กดซับอ่ะไอ้ชม แล้วมึงเอาบิกินี่มาใส่คืออะไรวะสวัสดีงบสวัสดีครับ ไอชมแม่งไม่กดซับโคตรสลิมเลยเฮีย
อ่ะน่าเห็นเข้าตู้เลยนะ
อืมกูว่างั้นอ่ะ นี่ไงกกน เจสตัวท็อปวอซิตี้แป้งชมว่ะ
ตอนนี้
สวัสดีนัทธิดาครับ ขอทุกวันขอจะ กูติดหนี้บิลลี่อยู่สองล้านติดหนี้สภาอีกสี่ล้านไอ้เหี้ย ไม่สงสารกูบ้างเหรอ
กากินังเซ็ตตู้จ้ะ
เขาบอกเขาห่อนี่ เฮ้ยยังว่ะยัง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  เคไหม
เอาศพไปไว้เลเบล
ไม่ต้องออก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 
เอา
กูรู้กูรู้กูเซ็นรถกูเซ็นรถกูเซ็นรถหลังโทษที
เซ็ตข้างๆเซ็ตข้างๆ
ไม่ไม่เอารถเอารถไปไว้ข้างหลังด้วยสีแดงตัวยิงยางหมดไอ้เปียก
เออเอาเอาให้หน่อยเอาหน่อย
เปียกไปศพให้กูไปศพให้กูไปเซ็นลงข้างหลังไปเซ็นลงข้างหลัง
เช็คดิไม่มีเฮียบ้างมึงเช็คดิ
ว่าไงหรอว่าไงหรอ
เพื่อนผมอยู่นะแป๊บนึงนะ ว่าหน่วงจัด
ขอดาวสิบดวงครับ
พี่เปรมครับพี่เปรม
สวัสดีครับ
มีแป้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูหน่อยสิ
สวัสดีครับ
มีดมีด
สวัสดีครับ
ตัวนู้นดูตัวนู้น
ดูดี
อ่าหลบนี่
ต้องใส่สูงเลยวะ
หมึกหมึกหมึก
กูเตี้ยไงตัวจริงกูเตี้ยไง
คาเมรอนหลังจากนี้ไม่คุย
ยายายาใจเย็นแป้งชมใจเย็น อย่า คือไอ้ไอ้คุณน่ะ
บอกว่าเราไม่คุย
ต้องเข้าใจก่อนนิดนึงว่าไอ้คุณน่ะมันสามารถยืดคอหดได้ในกระดอง
มันไม่ใช่เตา
มันบูลลี่หนูอ่ะ
ไม่จริงกูไม่อยากคุยมันอยู่แล้วเฮียหัวหน้าแกไม่มีคำพูด
ใช่ สวยขนาดนี้มึงไปด่าได้ไงวะ
คุยกับแม่งหรอกเฮีย
นมใหญ่ขนาดนี้มาด่าได้ไงวะ
โอ้โห
ยังกระจอกไอ้เหี้ย
บอกแล้วว่าไม่ต้องคุยแล้ว ถ้าเกิดจะโพสก็โพสให้รู้เลยไม่ต้อง
มันจะคุยให้มากราบตีนกูเนี่ยเดี๋ยวกูคุยด้วยไอ้เฮีย
โอ้โหเปรม
เบาเบาน้องเบา
พวกนี้แม่ง donate donate โคตรแรงเลยอะ
นะครับออกดีกว่าเดี๋ยวโดนลูกหลง
เดี๋ยวตำรวจมาใช่ไหมไป
สวัสดีครับพี่เปรม
รถรถกูกันกระสุนรถกูกันกระสุนสวัสดีครับ ขึ้นมาขึ้นมารถกูกันกระสุน
มึงฟังกูนะนี่นี่มึงฟังกูก่อนมึงฟังกูก่อน
มึงเชื่อป่ะว่ารถกูกันกระสุน
ครับเชื่อครับเพราะน้ายิงให้ดูอยู่ อานะผมทีเดียวตายเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงก็ไอ้ปั๊มเพนดิเฮียมึงลงมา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  เลขอะไรเลขอะไร
สิบหกครับ
ปั๊มให้หมดนะปั๊มให้หมด
ได้ครับนะ
ไปซีนอไป
หน่วงจัดหน่วงจัดสงสัยมือแตก
มันเป็นอะไรอยู่ช่วงนี้น่วงหน่วงนะ
พี่เป้มาดีครับ
ดีครับไอ้จัดที่ไหนวะหลังคาเหรอ
อยู่อยู่ข้างในพี่
อ๋อ
เย็ด เอ้ยไปเว้ย
ตามครับนะ
รอรอรอดูรอดู
ไม่ไม่ไม่ยุ่งครับไม่เอาดีกว่า
เฮ้ยนี่เขามีกฎออกมาแล้วนะ ถ้าเกิดว่ามีแก๊งแบบแก๊งเข้ามาช่วยนี่คืออาจจะถูกปืนได้เลยนะ
อ๋อครับ
ใช่แต่แก๊งเราเฟี้ยวอยู่แล้วนี่แก๊งเราเฟี้ยวอยู่แล้ว เห็นเขาบอกว่ากากินังนี่คือเตรียมขึ้นนั่งเก้าอี้ตัวที่ห้าเลย
กี่เคสอะจัดสองเคสเหรอ
สองเคสพี่เจอแค่เจอเจอควายแค่สองตัวพี่
เว้ย
เว้ย
เดือดจ้า
เว้ยนะ
มันไว้เงา
เว้ย
แกล้งรถหลุดหน่อยนะนะ
ไอ้
ปากกันดีหลุด
สักคนหนึ่งเอาเอาไอ้บ๊อบบี้เอาบี้เราไปเติมมาหน่อยได้ปะมีตังค์
ไว้เหงาอีกแล้ว
มีคนตายแล้ว มีคนตายอีกแล้วเหรอ ใครอ่ะ เอาเฮ้ยกากีนางกากีนาง
ไอ้แดงไอ้โง่
เรา ของจริงเว้ย
เติมปั๊มนี้เนี่ย
เชี่ยปั๊มนี้โคตรน่ากลัวเลยสัตว์มีปั๊มปั๊มอื่นปะวะน้ำมันกูจะหมดเหมือนกันอ๋อกูรู้แล้ว
ครับต้องสอนอไงนะต้องสอนอ
สอนอมีเหรอ
ใช่ครับเลยเลยสอนอไปทางขวาไงนะ
อ๋อจำได้ละ
อ่ะนะเราเฉียวมาเห็นปะระเบิดอีกแล้ว ถ้าแม่งหนุ่มเมืองแม่งหน่วงนะตอนเนี้ย
ว่ามือมันไม่ได้หน่วงหรอกมันน่าเป็นที่ปั๊มเฮียน่าเอาออกไปดีกว่า
เดี๋ยวนะไอ้ดอกตกบ่อยตรงนั้นอ่ะ อันนั้นค่อยๆนะค่อยๆนะ
ปั๊มดีๆอ่ะมันในนี่เว้ยมันไม่พังหรอก
แต่ผมอุ้มศพนะแค่นั้นแหละ
โอ้ยสัตว์วันนั้นพวกมึงอ่ะล่อกูนะ อ้าวไอ้เฮียห่วงกันเหลือเกิน ห่วงกูเหลือเกิน ปั๊มมรณะอืม พี่หล่อมีซับแต่พี่ชมไม่มีพี่ชมมันหนีไปแล้วไอ้เฮีย